วันนี้เรามาพักที่โนโวเทล ศรีราชามารีนาเบย์นะคะ ห้อง 2206 นะคะ เป็นห้องแบบ deluxe Premier deluxe sea view นะคะ เข้ามาในห้องก็จะเห็นวิวทะเลสวยเลยนะคะ อยู่ชั้น 22 นะคะ แต่ห้องก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ ประมาณ 32 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เป็น ตู้เย็นนะคะ เป็นพวกอุปกรณ์ชงชากาแฟนะคะ มีเป็นแคปซูลกาแฟ เครื่องทำกาแฟด้วย นะคะ แล้วก็มีเป็นทีวีนะคะ ติดฝาผนัง มีเป็นโต๊ะเก้าอี้เขียนหนังสือนะคะ แต่ว่าที่สวยก็น่าจะเป็นตัววิวนะคะ เพราะเป็นวิวทะเลอยู่ติดกับ ทะเลเลยนะคะ เห็นเรือเยอะเลยนะคะของศรีราชานะคะ แล้วก็มีเป็น sofa bed นะคะ นอนเล่นได้นะคะ ชมวิว มีหัวเตียงสไตล์สวยๆ เป็นแบบแนวศิลปะศิลปะนะคะ พรมก็จะสวยเลยนะคะ พรมเป็นลายๆ ตรงห้องน้ำนะคะ ก็จะมีประตูเลื่อนเปิดปิดนะคะ สามารถที่จะปิดตรงส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้าได้นะคะ แล้วก็ ปิดตรงส่วนที่เป็นประตูได้ด้วยนะคะ ตรงที่จะเข้าไป shower กับเข้าไปที่ตรงสวนสุขภัณฑ์นะคะ เพราะว่าถ้าปิดเป็นห้องทึบนี่มันจะแคบนะคะ เขาก็เลยจะดีไซน์เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราถ่ายย้อนกลับไปนะคะ ก็ห้องประมาณ 32 ตารางเมตรนะคะ ก็กระทัดรัดนะคะ แล้วก็วิวสวยนะคะ ดูตรงนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะ มองลงไปตรงโน้นนะคะ ก็จะเห็นเป็นเกาะลอยนะคะศรีราชา นะคะ มีทางที่เราคุ้นเคยกันนะคะ พวกร้านอาหารมุมอร่อย โรงพยาบาลอะไรทางโน้นนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นเกาะลอยศรีราชานะคะ มุมนี้ แล้วก็มีเป็นของโรงแรมนะคะ ที่เป็น ตัวที่เป็นท่าเรือออกไปนะคะ มุมทะเลสวยเลยนะคะ